First blood.
บ้านตัว
Double kill. Triple
ก็คนมันเก่งอะทำไงได้ ตอนนี้ผมขึ้นมาอยู่ Diamond เดี๋ยววันนี้เราจะไปสุ่มหาผู้โชคดีนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นใครอะเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแบกคนในแชทโลกนะครับ เดี๋ยวผมจะ สุ่มหาผู้โชคดีนะว่าผู้โชคดีจะเป็นใครนะครับไปเดี๋ยวไปดูกันเลย
มาเล่นเกมกับพิมพ์ไป ออกมา
กดเลยเดี๋ยวแบก
กดดีเพื่อน
เดี๋ยวแบกเอง เดี๋ยวผมแบกเอง
Enemy nearby detected. Help me! Thanks.
First blood. Double kill. Triple kill.
ไว้ เดี๋ยวตานี้ผมแบกเองเนาะ ก็สัญญากับคนดูไว้แล้วว่าผมจะแบกก็คือแบกเนาะ เดี๋ยว ผมจะเล่นให้ขึ้นแกนดีป่าวะ เป้าหมายผมคือแรงแดงนะตอนเนี้ยนั่นก็คือฮีโรอีกนั่นเองนะ เป้าหมายตอนเนี้ยเป้าหมายผมคือฮีโรอีกนะครับ ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เฮ้ยเจอที่แรงแดงนี่ว่า ผมเพิ่งอยู่แพนนั้นเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเพื่อน
Enemy nearby detected.
แรงสูงวะ ไม่รู้เหมือนกันอะ
Skill on cooldown.
เอาดิเพื่อนเข้าเลย
First blood.
โอ้ยเพื่อนหลัง
Help me!
หลังหลังหลัง ยิงไว้เพื่อนหลังหลัง ชุบหน่อยชุบหน่อยชุบคนนึง
Safe here. Come help me.
สวยชุบเลยเพื่อน
Double kill.
Thanks.
โอ้ยชุบชุบชุบเพื่อน
Help me!
พันยาก่อนจะตายวะน่าจะชนะนะ <coughs> ลุมมาเลย ลุมยิงมาเลยเพื่อน
Triple kill.
สวย <coughs> ชิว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 
Resources here. Thanks.
ประมาณนี้พี่
เอ้าเบอร์หนึ่งเป็นผู้หญิงนี่ว่า แต่ทำไมแต่งตัวชายวะผมเพิ่งรู้เนี่ย เจ็บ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 บอกเลยว่าเจ็บหนัก เจ็บหนักบอกเลยว่าเจ็บหนัก
Enemy nearby detected.
เจ็บหนักเพื่อนโอ้ย เดี๋ยวโยนระเบิดมันอยู่ตรงรถน่ะ
First blood.
Help me!
อีกตัวอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ
Double kill.
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนนะ เออเออ ตายดิจังหวะนี้ผมตาย
Need equipment. Need equipment. Enemy nearby detected.
ทำอะไรใจน้อง อยู่นี่โอ้ โหนึกว่า
First blood.
ผมนึกว่าทีมมันเมื่อกี้ ถอยก่อนเพื่อนตั้งหลักก่อน เดี๋ยวผมอ้อมเดี๋ยวจะอ้อมหลังดีกว่า โอ้ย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 
Help me!
นิดเดียว
Enemy nearby detected.
น่าจะเปิดใหม่ไม่ได้ เพื่อน
Enemy nearby detected.
อุ้ย
Help me!
เจ็บใจว่ะเฮ้ย
First blood.
Skill on cooldown.
พันยาก่อน โอ้ผมเหลือคนเดียวเนี่ย โดนลุม3คนจะรอดป่าวะ
Double kill. Double kill. Double kill.
โอ้ยตกใจ โอ้แพ้เลย ตามเมื่อกี้ โอ้โห ผมอยู่แพท ให้ผมมาเล่นกับฮีโร่อีกเนี่ยนะ ฝีมือผมยังไม่ถึงฮีโร่อีกเลยแบบ ผมเพิ่งยังไงอ่ะมันก็เหมือนกับผู้เล่นใหม่อ่ะเนาะเพราะว่า ผมเนี่ยไม่ได้เล่น Free Fire นานมากเลยนะ ก็เพิ่งกลับมาเล่นเองนะจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริงเลยนะครับ
Enemy nearby detected.
ผมเพิ่งกลับมาเล่นเองนะ มันอยู่เนี่ยเพื่อน ไปดักฝั่งนู้นคนหนึ่งนี่ นี่ไง ดาวดาวดาว
First blood.
สวย
Help me!
ข้างนอกคนหนึ่ง ดาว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  เลยเปล่าเลยไหม โห เฮ้ย โอ้โหเอ้ย นิดเดียว ไม่น่าเลยผม พลาดจัด มา ผมเพิ่งอยู่แพลตินัมนะเว้ย
Enemy nearby detected.
ฝีมือผมยังไม่ถึง heroic เลยอะ แล้วผมก็มากดเจอ heroic
First blood.
Thanks. Help me! Help me!
ช่วยเพื่อนก่อน อีกตัวอยู่ไหนวะ อีกตัวอยู่ไหนวะเพื่อน
Thanks.
เดี๋ยว
Area secure. No enemy detected.
เฮ้ยมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง ใช่เหรอ สวย ไอ้ซองหนึ่งนั้นเนี่ยมันเลงยากอ่ะ ถ้ามันเลงง่ายนี่ผมว่าคนเล่นกันทั่วแมปละ
Need equipment.
ผมไม่อยากเล่นนะผมเล่นไม่ถนัดอ่ะ
Need equipment. Resources here.
แต่มันยิงแรงนะ แล้วแต่ถนัดคนเล่นอ่ะแต่ผมก็พูดเลยว่าไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เรื่องจริงนะ ถ้าคนเล่นเป็นอ่ะถ้าคนรู้จังหวะก็ผมบอกเลยว่าโหดมาก
Resources here.
ปืนเนี่ย
Thanks.
ได้ข่าวว่ามันมี skin เข้ามาแล้วใช่ปะปืนเนี่ยไอซองนัดเดียวเนี่ย แต่ผมยังไม่ได้มาครอบครองไง ผมไม่รู้ว่า ผมไม่ทันหรือเปล่าเนาะ
Enemy nearby detected.
เพราะว่าผมก็ไม่ได้เข้ามาเล่นนานเหมือนกัน ผมเจอแล้วบ้านเดียว โอ้โห
Help me!
มันเลงยากอะเห็นปะ
First blood.
จริง มันเลงยากนะเว้ย ผมไม่เล่นแล้วซองหนึ่งนัดอะ
Need equipment.
มันเล่นยากอะ เดี๋ยวตานี้ผมแก้แค้นให้ตาเมื่อกี้แพ้แล้ว เฮ้ยเฮ้ยมันมาเหรอวะ ทำไมโหดจังวะเฮ้ยโอ้โห
First blood.
เฮ้ย อะไรวะผมตายบ่อย
Enemy nearby detected.
First blood.
บ้านหนึ่งตัว
Double kill. Triple kill.
อีกตัวอยู่ไหน
Enemy nearby detected.
อีกตัวอยู่ไหนเนี่ยออกมา อย่าเล่นซ่อนหา ไม่ใช่เสือซ่อนเล็บนะจะซ่อนหาได้ไง โห สวย
Thanks.
เดี๋ยวเดือดเดือดเดือด ชิวๆเพื่อน เดี๋ยวตานี้เราแบกเอง
Resources here.
เพื่อรับชัยชนะได้แบบชิวๆ ผมว่าผมต้อง ฝึกให้ตัวเองเก่งกว่านี้ จริงๆผมอยากไปแบกคนอื่นนะ
Resources here.
แต่ว่า ผมต้องซ้อมให้แบบให้ตัวผมเก่งก่อน เดี๋ยว รอดูคลิปต่อไปด้วยนะบางทีผมอาจจะ ไปสุ่มแบกแรงคนอื่นก็ได้ แต่ผมก็
Enemy nearby detected.
ถามว่าผมเล่นเก่งไหมผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกผมเพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย โอ้ โอ้ช่วยด้วยเพื่อนอย่าช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย โอ้ย
First blood.
อยู่ไหนเนี่ยมันอยู่ไหน ดาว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 
Double kill.
เอ้าชนะเหรอ สวย โอ้โห เป็นไงอ่ะ โอ้โห แบกของแท้ครับ ตอนนี้แบกของแท้ เออ ตอนนี้แบกของแท้ครับ จื้อเดี๋ยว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 